Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.
สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน Modern Entertain วันนี้มาพูดถึงก้อยรัชวิน และตูนบอดี้สแลมว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่ใกล้จะลั่นระฆังวิวาห์ในระยะเวลาอันใกล้นี้กันแล้วนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ต้องเลื่อนการจัดงานแต่งงานออกไป เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดกันหนักในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้คู่รักขวัญใจมหาชนอย่างตูนบอดี้สแลมและก้อยรัชวิน ก็ได้ฤกษ์แต่งงานฤกษ์ใหม่ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กันค่ะ ครั้งสาวก้อยรัชวินได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงการเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาว ว่าได้มีโอกาสได้ลองชุดเจ้าสาวไปแล้วนั้น ในเรื่องของชุดเจ้าสาวที่เตรียมก็มีไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชุด โดยเป็นผลงานจากดีไซเนอร์คนไทยทั้งหมดนะคะ ส่วนชุดเจ้าบ่าวของตูนบอดี้สแลมเองก็ได้ลองแล้วเช่นเดียวกันพร้อมกับตน แต่ให้รอดูในวันงานกันว่าจะเป็นชุดแบบไหนมีให้ลุ้นกันด้วยค่ะส่วนขั้นตอนในการเตรียมงานแต่งงานณตอนนี้อยู่ในช่วงการผลิตการ์ดแต่งงาน ซึ่งหลังจากที่การ์ดแต่งงานเสร็จแล้ว ก็จะรวบรวมแขกที่จะมาร่วมงาน โดยทั้งคู่ก็จะเดินสายเชิญแขกด้วยตัวเอง ส่วนสถานที่จัดงานก็คือโรงแรมพลาซ่าแอทธินี ซึ่งตอนนี้ทั้งก้อยและตูนเองก็กำลังประเมินจำนวนแขกที่จะมาร่วมงาน เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่และคำนึงถึงสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยค่ะเรื่องของธีมงานแต่งงานทางว่าที่เจ้าบ่าวตูนบอดี้สแลมได้คิดวางแผนไว้ว่าอยากจะให้เป็นธีมสวนสนุก เพราะว่าเป็นที่ที่ไปแล้วมีความสุข เลยอยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเขาทั้งคู่ ส่วนเรื่องของวันแต่งงานและจัดงานแต่งในวันเดียวกันก็คือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพิธีหมั้นในช่วงเช้าและงานแต่งในช่วงเย็นค่ะแต่ทางด้านสาวก้อยเองก็มีกระแสในเรื่องของคอสเจ้าสาวที่ตัวเองได้เตรียมตัวไว้อยู่ในช่วงนี้ อาจจะดูเป็นคอสเจ้าสาวที่ดูแล้วทรหดไปสักหน่อยนั้น ก้อยเองได้ชี้แจงว่ารู้สึกว่าการแต่งงานก็เหมือนการวิ่งมาราธอน เรื่องแรกที่ต้องคำนึงของการเป็นเจ้าสาวก็คือสุขภาพ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด และวันแต่งงานก็เป็นวันที่ต้องพร้อมที่สุดนั่นเองค่ะส่วนเรื่องของทายาทที่หลายๆคนได้ถามกันมากมายนั้น ทางก้อยและตูนเองก็ได้มีการค่อยๆเรียนรู้เรื่องนี้มาบ้างแล้ว และมีการพูดคุยกันไว้บ้างเหมือนกันค่ะ งานนี้ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่าคู่รักขวัญใจคนไทยทั้งประเทศจะจัดงานแต่งงานออกมาในรูปแบบไหน และเชื่อว่าหลายคนลุ้นให้ทั้งคู่มีทายาทโดยเร็วแน่นอนค่ะ และแม้ว่าช่วงนี้ทั้งสองคนจะเตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวป้ายแดงกันทั้งคู่ แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังคงมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานละครของทางก้อยรัชวิน ที่สาวก้อยก็ยังคงรับหน้าที่เป็นนักแสดงให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่บ้าง ส่วนตูนบอดี้สแลมก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดกับสมาชิกในวงในนามบอดี้สแลมกับเพลงใหม่ชื่อว่าไม่เข้าท่า ซึ่งในเพลงนี้ทางหนุ่มตูนเองก็ได้แต่งเนื้อร้องและทำนองเองด้วย โดยมีสมาชิกในวงบอดี้สแลมช่วยกันเรียบเรียง และนอกจากผลงานในวงการบันเทิง ทั้งคู่ก็ยังมีผลงานด้านสังคมอยู่เนืองๆนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆมากมาย อย่างเช่น กิจกรรม เก้า คนละเก้า ที่ยังคงมีกิจกรรมเพื่อสังคม แม้ว่าจะไม่ใช่รูปแบบการวิ่งมาราธอน ก็มีกิจกรรมชื่อว่าตลาดใจ โดยให้บรรดาศิลปินในวงการหลายๆคน มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสีสันมอบความสุขให้แฟนๆ ด้วยเสียงเพลงเพราะๆ พร้อมกับการเปิดรับบริจาคซื้ออุปกรณ์การแพทย์ เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือทีมแพทย์ทีมพยาบาลค่ะ เพื่อใช้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่รักนักบุญจริงๆเลยนะคะสำหรับพี่ตูนบอดี้สแลมและสาวก้อยรัชวินของเราค่ะ ทางดนตรีสีสัน Modern Entertain เองก็ปลื้มใจมากๆ ที่ทั้งคู่จะได้ลงเอยเป็นคู่ชีวิตกันในวาระนี้ด้วย ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แล้วรอติดตามทายาทตัวน้อยๆของทั้งคู่อยู่นะคะ
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง แต่ถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดนตรีสีสัน Modern Entertain เราจะมีสกู๊ปบันเทิงให้ได้ติดตามกันทั้งจากศิลปินไทยและต่างประเทศ มาอัปเดตด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Enjoy it, let's do it. Come and take a look around. Enjoy it, let's do it. This isn't radio.